ตื่นมาอีกทีผมก็อยู่ในยานอวกาศซะแล้วตอนที่หนึ่ง เออ หนาวอะ ทำไมมันถึงได้หนาวขนาดนี้ นี่มันอะไรล่ะเนี่ย ความฝัน ถึงจะดูเหมือนจริงสุดๆแล้วก็เถอะ เดิมทีแล้วที่นี่มันที่ไหนล่ะ จะว่าไปเมื่อวานเราทำอะไรนะ กลับมาจากทำงานตามปกติ กินข้าว แช่น้ำ แล้วพอเล่นเกมก็นอนตามปกติ อ่ะ เกม งั้นที่นี่ก็คือห้องนักบินของกฤษณะงั้นสินะ Stellar Online เป็นเกมออนไลน์ไซไฟที่มีความอิสระสูง สามารถออกผจญภัยจักรวาลที่กว้างใหญ่ได้ เป็น owner ของยานขนส่งเพื่อการค้าเองก็ได้ จุดขายของเกมคือการที่มีสไตล์การเล่นมากพอๆกับตัวผู้เล่น การเล่นที่เป็นพื้นฐานของผมคือรับจ้างเล่นแถมยังติดสุดๆเลย แล้วก็เอาเงินที่ได้จากการจ้างมาถอยยานหลายต่อหลายลำ และในที่สุดก็ได้เจอกับยานที่ผมชอบ นั่นก็คือยานอวกาศลำนี้ เอ เอส เอ็กซ์ ศูนย์แปด กฤษณะ ถึงงั้นก็เถอะ หนาวแฮะ เอ่อ เดินเครื่องปั่นไฟ แล้วก็ออนไลน์เครื่องพยุงชีพ เกือบไปแล้ว ถ้าหลับทั้งๆแบบนี้ได้ขาดใจตายแน่ๆ เอาล่ะ ตอนนี้ก็ถือว่าพ้นขีดอันตรายไปแล้วล่ะนะ แล้วสรุปมันเกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ย ฝันถึงเกมที่ติดอยู่กันสินะ ไอ้ที่เขาเรียกกันว่ารู้ตัวว่าฝันปะน่ะ ไม่ได้รู้สึกว่าจะตื่นเลยด้วย ตอนเปลี่ยนอุณหภูมิก็ไม่รู้สึกเหมือนว่าฝันเลย <sighs> ช่างมันปะไร จะให้รู้สึกหม่นไปก็ไม่ได้ มองโลกในแง่ดีกันเถอะ มองโลกในแง่ดี ฟู่ คุมง่ายจนเป็นเรื่องน่าแปลกใจเลยแฮะ ก็มีทะเลาะกับแท่นควบคุมและแป้นเหยียบอยู่บ้าง แต่พอเข้าใจแล้วก็ง่ายเหลือเชื่อเลย นอกจากนั้นยังใช้ลางสังหรณ์ขยับเอาได้ เพราะสามารถควบคุมได้อย่างละเอียดอ่อนยิ่งกว่าเมาส์กับคีย์บอร์ด พอยานขยับได้แล้วต่อไปก็ตรวจสอบตำแหน่งปัจจุบัน อ้าว ไม่มีแมป เงินที่มีก็เป็นศูนย์ พวกสินค้าอาหารก็พอมีอยู่บ้างแล้ว ตรงนี้ไม่ได้เหมือนกับในเกมหรอกเหรอ โลหะหายากค่อนข้างเยอะเลยนี่นา สุดยอดเจ้านี่ ใน เอส โอ แอล นั้น โลหะหายากเป็นวัตถุดิบสำคัญที่ขาดแคลนอย่างเรื้อรังในกาแล็กซี่ เป็นไอเทมที่แลกเปลี่ยนเอเนลได้ง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นสถานีหรืออาณานิคมใดก็ตาม เปรียบเสมือนพวกทองและอัญมณี เอเนลนั้นเป็นสกุลเงินอิเล็กทรอนิกส์ที่หมุนเวียนในโลกนี้ ไม่มีความยุ่งยากเหมือนกับธนบัตรและเหรียญ ในทางกลับกันธุรกรรมทั้งหมดจะถูกบันทึกเอาไว้ เพราะแบบนั้นโลหะหายากเลยเป็นสินค้าที่มีความต้องการของคนที่อยากเลี่ยงประวัติแบบนั้น ถ้าเกิดว่าเซตติ้งแบบนี้ยังเป็นแบบในเกมแล้วก็ คำเตือน คำเตือน ถูกสแกนโดยยานที่ไม่ทราบสังกัด แบบทันทีเลยงั้นเหรอ ไงพี่น้อง มาทำอะไรในที่แบบนี้งั้นเหรอ งีบหลับงั้นเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่ต้องสื่อสารกันก็ได้ ถูกเจอตัวเพราะจุดเครื่องกำเนิดไฟงั้นสินะ อย่าพูดงั้นสิ ถ้าเกิดแบ่งสินค้ามาให้สักหน่อยจะไม่ทำอะไรก็ได้นะ คงต้องปฏิเสธแล้วนะ แต่ถ้าเกิดให้ราคาดีๆก็อาจจะขายให้ละนะ เอิมดูเหมือนว่าจะเป็นบรรทุกสินค้าได้พอสมควร อาวุธก็พอไปวัดไปวาได้ ส่วนการซ่อมบำรุงก็ไม่ได้เรื่อง คงจะเป็นพวกโจรสลัดทั่วๆไปงั้นสินะ จะให้พูดอีกรอบนะ ถ้าทำตัวดีๆ ส่งสินค้ามาซะ ถ้าทำแบบนั้นฉันจะไว้ชีวิตให้ เออคงไม่มีทางเลือกงั้นสินะ อย่ามาแค้นกันเลยล่ะ เอ้ย นี่มันอะไรกัน เร็วมาก จิ้ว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 ปุ้ม อะไรกัน เปลี่ยนรูปร่างงั้นเหรอ แถมยังแค่นัดเดียว ไม่นะ ไม่เอา ฉันยังไม่อยากตาย วิช ปิ้วปุ้ม ไอเวนเอ้ย ฉันจะฆ่าแก เวนเอ้ย การเคลื่อนไหวอะไรกันวะ ถ้างั้นเจอนี่หน่อยเป็นไง ฟิว อ่ะ ไม่ได้ผล ไอ้บ้าเอ้ย อย่าเข้ามานะเว้ย ไอ้เวน ไอ้เวน เออเออหยุด ปุ้ม อุ๊บเอ้ย ปฏิเสธแรงจีไม่ได้ทั้งหมดงั้นสินะ แต่ว่าถ้าถึงขั้นนี้ได้ยังไม่ตื่น อย่างที่ฉันคิด ความจริงงั้นสินะ นี่นะ อืม เออ ก็พอคิดๆดูแล้วนี่อาจจะไม่ใช่สถานการณ์ที่เลวร้ายก็ได้ ถึงป่านนี้แล้วก็เถอะ แต่กฤษณะลำนี้นั้นใน เอช โอ แอล เป็นยานพาหนะที่ก้าวล้ำที่สุดแล้ว เป็นยานที่มีทั้งความเร็วและความคล่องตัว แถมยังพลังอำนาจในการยิงยังอยู่ในระดับยานลาดตระเวนหนักอีกด้วย เป็นระดับที่ต่างจากพวกยานโจรสลัดเมื่อกี้ลิบลับเลย ยืนยันจากการต่อสู้เมื่อกี้ ถ้าเป็นแบบนั้นด้วยงานรับจ้างที่เคยเล่นใน เอช โอ แอล ก็จะใช้ชีวิตอยู่ในเกมนี้ได้ ค่าหัวของพวกโจรสลัดก่อนหน้านี้ทั้งหมดคือ หนึ่งหมื่นเก้าพัน แอเนล เอิ่ม ถ้าเท่ากับในเกมก็ แต่เติมพลังงาน เติมกระสุน กับบำรุงยานก็แทบที่จะไม่พอเลยแฮะ สินค้าของพวกโจรสลัดที่กู้มา อืม ไม่มีอะไรน่าสนใจเลยแฮะ ข้อมูลที่เก็บมาได้ เอ๊ะ ข้อมูลตำแหน่งของสถานีในระบบดาวสินะ สำหรับสถานีที่ไม่มีแมปแล้ว รู้สึกขอบคุณจริงๆ แถมยังมีข้อมูลพิกัดของฐานโจรสลัดอีก ถ้าเอาไอ้นี่ไปขายน่าจะได้หลายตังค์เลยล่ะ อืม เป็นอันว่าทั้งค่าหัว ทั้งพิกัดฐานของพวกโจรสลัด ที่ที่จะเอาไปขายได้ใกล้ๆก็คือ อาณานิคมการค้างั้นสินะ ทางนี้คือสถานีจัดการท่าของเทมอนไพร์ยอมรับการขอเทียบท่า กัปตัน ขอโทษนะครับ ดูเหมือนข้อมูลซึ่งจะเสียหาย เอ๊ะ ข้อมูลชื่อกับยานเราหายใช่ไหมนะ เออ ชื่อ ชื่อจริงของเราก็คือ ซาโต้ ทาคาฮิโร่ ดูไม่ค่อยเข้ากับโลกนี้เลยแฮะ ถ้าอย่างนั้น เออ นี่คือ เอส โอ แอล งั้นสินะ เอาตามนี้ละกัน เออ คือว่า เออ ทางนี้ยานชื่อกฤษณะ ชื่อกัปตันก็คือฮิโร่ กัปตันฮิโร่ ตอนที่สอง แล้วไปเอาไอ้โลหะหายากจำนวนมากขนาดนี้มาจากที่ไหนกันล่ะ ก็บอกไปแล้วไงว่าได้จากการจัดการโจรสลัดไงล่ะ ไม่ได้สังกัดกิลด์ทหารรับจ้าง บัตรประจำตัวเองก็ไม่มี จะให้เชื่อเรื่องที่ประกาศว่าตัวเองนั้นเป็นทหารรับจ้างได้ไง ไม่ว่าอย่างไงก็ไม่ยอมบอกที่มางั้นสินะ <sighs> นี่หยุดไอ้การโต้แย้งแบบไร้เหตุผลแบบนี้ได้ไหมอะ เอ่อ ท่านเซเลน่า ทำไมท่านถึงได้มาอยู่ที่ห้องสอบสวนได้ล่ะครับ <sighs> เพราะว่าเจอยานที่ไม่คุ้นในโรงเก็บไงล่ะ เขาเป็นเจ้าของยานลำนั้นงั้นสินะคะ ครับ อย่างนี้นี่เอง จำนวนของโลหะหายากค่อนข้างเยอะจริงๆนั่นแหละค่ะ ไม่มีเบื้องหลังอะไรอยู่จริงๆใช่ไหมคะ แน่นอน เออ มีอะไรที่จะรายงานอยู่หรือเปล่าคะ มีสิ ข้อมูลพิกัดเหมือนว่าจะเป็นที่เก็บสินค้าที่ได้มาน่ะ แล้วก็ตั้งใจจะมาส่งข้อมูลและรับรางวัลที่นี่แหละ แต่แล้วพอเห็นสินค้าด้านในก็โดนลากมาที่นี่ทันที นี่ มีหลักฐานว่าของของเขาเป็นของที่ขโมยมาหรือเปล่า เอ ไม่มีครับ ถ้าอย่างนั้นก็ไม่มีปัญหานี่คะ เราจะรับโลหะหายากในราคาที่ยุติธรรม พิจารณาเอเนลเป็นของตอบแทนให้เขาอย่างยุติธรรมด้วย และเขาก็จะใช้จ่ายเอเนลนั้นในอาณานิคมนี้ ไม่มีใครที่ได้เปรียบหรือเสียเปรียบใช่ไหมล่ะคะ เออ แต่ว่าแบบนี้ก็ จะว่าไปแล้วเมื่อเร็วๆนี้มีการร้องเรียนเรื่องเงินใต้โต๊ะจากยานที่แวะมาพักในอาณานิคมนี้ ได้ยินข่าวลือว่ามีเจ้าหน้าที่แบบนั้นอยู่ด้วย ถ้าเกิดว่ารู้อะไรช่วยแจ้งให้ทราบทีนะคะ ที่ฉันคนนี้สาวของคิวฮอส เออ เออ ครับ แน่นอนอยู่แล้ว ถ้างั้นผมจะดำเนินตามขั้นตอนเลยครับ ขออภัยด้วยนะคะ มีคนที่ซื่อสัตย์ต่อหน้าไปหน่อย เออ ไม่เป็นไรหรอกครับ ก็น่าสงสัยจริงๆนั่นแหละ นั่นสินะคะ นอกจากชื่อกับยาน ข้อมูลอย่างอื่นก็ว่างเปล่า ราวกับว่าได้หลงมาจากอีกจักรวาล เอ อะไรนะคะ เอ๊ะ เปล่าครับ ไม่มีอะไร เฮ้อ ฉลาดชะมัดเลย พี่สาวคนนี้ แล้วมาอยู่ในระบบดาวนี้ได้ยังไงล่ะคะ เอ่อ อันที่จริงแล้วเหมือนจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นระหว่างไฮเปอร์ไดรฟ์ แต่ก็จำไม่ได้ว่ามันส่งผลกระทบอะไรยังไง เอ่อ นั่นก็ ก็ดันโชคร้ายโดนโจรสลัดโจมตี หลังจากนั้นก็โต้กลับแล้วมาลงเอยที่นี่นั่นแหละครับ แถมยังเสียความจำไปจากอุบัติเหตุไฮเปอร์ไดรฟ์ ออกจะยากที่จะเชื่อไปหน่อยนะคะเนี่ย เสียดายนะคะ แต่ว่าคงถูกกล่าวหาด้วยเหตุผลว่าเป็นสปายค่ะ เอ๊ะ สปาย ใช่แล้วค่ะ อาจจะเป็นคนที่มาจากสำนักงานใหญ่ของสหพันธรัฐเบเรเบเลมก็ได้ เอ๊ะ เบเรเบเลม สหพันธรัฐเบเรเบเลมค่ะ พยายามทำตัวเหมือนทหารรับจ้างแล้วก็เข้าไปในอาณานิคมของศัตรู ด้วยโลหะหายากที่ไม่รู้แหล่งที่มา ถ้าเป็นสปายจริง คงทำให้ดีกว่านี้หน่อยใช่ไหมล่ะครับ บังเอิญสินะคะ ดึงดันเกินไปงั้นสินะ ฉันเองก็คิดแบบนั้นเหมือนกันค่ะ ขอโทษที่ทำให้เสียเวลานะคะ เดี๋ยวฉันจะไปคุยกับคนของสำนักงานใหญ่ให้ ขอบคุณนะครับ ถ้างั้นดิฉันขอตัวนะคะ เรื่องความทรงจำลองไปพบหมอดูสักครั้งนะคะ เดี๋ยวจะแนะนำหมอที่ไว้วางใจให้ค่ะ นั่นสินะครับ ถึงตอนนั้นก็ขอรบกวนด้วยนะครับ เฮ้อ ก็ดูไม่ใช่คนเลวร้ายอะไรแฮะ แต่น่ากลัวยังไงก็ไม่รู้ ถึงจะสวยก็เถอะ ถ้าทำได้ขอแค่ครั้งเดียว คุณฮิโระ ไว้เจอกันในสักวันนะคะ เอ๋ อืม โลหะหายากแลกได้ สองล้านห้าแสน เอเนล ค่าหัวโจรสลัด หนึ่งหมื่น กับอีก เก้าสิบสี่ เอเนล ค่าข้อมูล หนึ่งล้านห้าแสน เอเนล ทั้งหมดก็รวมกันแล้ว สองล้านหกแสน กับอีก หกหมื่นเก้าสิบสี่ เอเนล เอ่อ ถ้าใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ก็ประมาณ หนึ่ง เอเนล ประมาณ หนึ่งร้อย เยน ก็จะอยู่ได้ประมาณ สี่สิบ ปีเลยแฮะ เอาจริงดิ พอมานึกย้อนกลับไป จนถึงเมื่อวานนี้ยังมีหน้าที่จัดการเครือข่ายภายใน และใช้ชีวิตธรรมดาที่ถูกไล่ตามด้วยความน่าเบื่อโสดอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีอยู่เลย ความสุขอย่างเดียวของเราก็คือเกม ได้ทั้งหมดว่าจะเป็นเกมตะวันตกหรือเกมญี่ปุ่น และในเกมบางเกมก็เป็นซิงเกิลแรงเกอร์ ไม่มีอะไรผูกมัดเพียงแค่จมดิ่งในโลกที่ จัดยืนขึ้นมา แต่ไม่คิดว่าวันที่ได้เข้ามาในเกมแบบนี้ จะมาถึง ดีใจจริงๆที่เล่น เอช โอ แอล อืม ยมยมยม อืม ทำยังไงดีนะ ถึงจะใช้จ่ายได้แค่ไหน แต่ก็ไม่ได้อยากอยู่แบบไม่ทำอะไรแบบนี้ หลายวันมานี้ก็เลยได้ตรวจสอบอะไรหลายๆอย่าง อย่างแรกเลยก็คือที่ที่ผมอยู่เรียกว่าระบบดาวเทอร์เมน ดาวหลักเทอร์เมน เทอร์เมนหนึ่ง ใกล้กับดาวฤกษ์อย่างคงที่มีอุณหภูมิพื้นที่สูงมากจะทำประโยชน์ไม่ได้ ดาวเทอร์เมนสองเป็นดาวแก๊สที่ประกอบไปด้วยคิวเทอเรียนและฮีเลียมสามเป็นแหล่งพลังงาน เคราะห์น้อย มีทรัพยากรอยู่มากมายรวมถึงโลหะหายาก ดาวเทอร์เมนสามอากาศเป็นพิษมีฝนเป็นกรด ทรัพยากรมีประโยชน์สูงอยู่มาก ดาวเทอร์เมนสี่เป็นดาวเคราะห์ที่มีทรัพยากรแต่ถูกทิ้งร้างระหว่างดาวหลัก ระบบ ระบบดาวที่ประกอบไปด้วยดาวเคราะห์สี่ดวง โดยมีดาวฤกษ์เทอร์เมนเป็นดาวหลัก น่าเสียดายที่ไม่มีดาวที่อาศัยอยู่ได้ แต่ว่าในแง่หนึ่งก็เป็นระบบดาวที่อุดมไปด้วยทรัพยากร เพราะแบบนั้นยานค้าขายและยานขุดแร่เลยออกมาอาณานิคมนี้เยอะในทุกๆวัน แต่ในเวลาเดียวกันก็เป็นแหล่งรายได้ชั้นดีของเหล่าโจรสลัด นั่นก็คือ งานทหารรับจ้างมีไม่ขาด แถมตอนนี้แถวๆนี้ยังมีสัญญาณการเข้ามาใกล้ของสงครามอีก ระบบดาวที่อยู่ภายใต้อำนาจที่เรียกว่าจักรวรรดิลัคคัน มีความขัดแย้งกับเพื่อนบ้านอย่างสหพันธ์เบเลเบเลมมาอย่างยาวนาน และดูเหมือนว่าจะมีการต่อสู้ที่ชายแดนอย่างไม่รู้จบ ถ้าเรายังอยู่ในพื้นที่ดาวแบบนี้ ดาวแบบนี้ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งแหงแซะ ก็ได้เวลาหารายได้จากการเป็นทหารรับจ้างแล้วแหละนะ แต่ก็เสี่ยงเพราะอีกฝ่ายเป็นกองทัพที่ต่างจากทหารรับจ้างทั่วๆไป ถึงจะมีความรู้ครอบคลุมอยู่ แต่โลกนี้ก็ต่างจาก เอช โอ แอล ที่เรารู้จักอยู่นิดหน่อย อย่างไม่มีทั้งอาณาจักรลัคคันและสหพันธ์เบเลเบเลม ในทางกลับกันก็หาระบบดาวที่มีอยู่ในเกมไม่ได้ และก็ยังมีความแตกต่างเล็กน้อยอื่นอยู่อีก ว่าตามตรงความรู้จากเกมจะใช้ได้ไปถึงขั้นไหน เอิ่ม ต้องบินไประบบดาวอื่นงั้นเหรอ เอ่อ อันนั้นเองก็ด้วย เอาเถอะ ยังไงตอนนี้มีเวลาเหลือเฟืออยู่แล้ว ไปหาซื้อของกินมาหน่อยละกัน โห นี่มันค่อนข้างจะ ก็เป็นภาพที่เห็นจนชินตาในเกมและอนิเมะแล้วนะ แต่พอมาได้เห็นด้วยตาตัวเองรู้สึกตื่นเต้นสุดๆเลยฮะ จะว่าไปในเขตนี้ดูเหมือนว่าจะเขียนไว้ว่าไม่ค่อยปลอดภัยอยู่สินะ พอได้อยู่ในอารมณ์บ้านนอกเข้ากรุง ปัญหาก็วิ่งเข้ามาใส่เลยสินะ พ่อมือใหม่ตรงนั้นน่ะ มีปืนสวยใช้ได้เลยนี่ ง่าย เอล เอช โอ แอล มีระบบแฟนตาซีแบบนี้ด้วยงั้นเหรอ ไม่น่าจะเป็นมนุษย์ต่างดาวหรืออะไรแบบนั้นนี่นา หืม จ้องคนเขาอยู่นั่นแหละ จู่ๆก็โผล่มา เอ่อเปล่า ก็ระแวงตามสามัญสำนึกปกตินั่นแหละ ไม่ใช่คนน่าสงสัยหรอกนะ ก็เป็นทหารรับจ้างเหมือนนายนั่นแหละ อืม หา ดูหน้าอกหน้าใจที่ไม่ค่อยมีแต่ก็แอ่นอย่างภาคภูมิแหละ ทำไมงั้นเหรอ เอ๊ะ ซะที่ไหนกันยะ เจ้ามือใหม่ แล้วมีธุระอะไรกับมือใหม่กันล่ะ ช่างมันเถอะ ยิ่งไปกว่านั้นนายน่ะ ตามมาฆ่าเวลากับฉันหน่อยสิ หา มาแถวนี้ก็เพราะทำท่าจะรบกันนั่นแหละ แต่ก็ยังไม่เรียกตัวทหารรับจ้างสักที อาณานิคมนี้มีความน่าสนใจเลยหรือไง เลยว่าจะแนะนำรุ่นน้องบ้านนอกเพื่อฆ่าเวลาเล่นน่ะ น่าสงสัยจริงๆ น่าสงสัยโคตรๆ ว่าแต่ถ้าตามยายเอลฟ์อวกาศเสียของนี่ไป ก็น่าจะเป็นโอกาสที่ได้เรียนรู้ชีวิตประจำวันด้วยแหละนะ ยังไม่ทันได้บอกชื่อเลยสินะ ฉันชื่อเอลม่า ทางนั้นล่ะ ฮิโร่ ฮิโร่ ชื่อธรรมดาจังนะ เอลม่าของหล่อนก็ธรรมดาเหมือนกันนั่นแหละ พูดอะไรน่ะ ชื่อของฉันมีอักษรพิเศษกว่าตั้งหนึ่งตัวเลยนะ เฮ้ย นั่นสิเนาะ เข้าใจก็ดีแล้ว เอาล่ะ เดี๋ยวรุ่นพี่จะแนะนำให้ รีบๆตามมาซะ ครับครับ ตอนที่สาม ฮะ นายไม่มีใบอนุญาตงั้นเหรอ เอ๊ะ ไม่ได้ลงทะเบียนกับกิลด์ทหารรับจ้างมันแย่ขนาดนั้นเลยเลยงั้นเหรอ ก็ต้องแย่อยู่แล้วสิ การที่ไม่ครอบครองยานอวกาศไม่ทราบสังกัดมันก็ไม่ต่างจากโจรสลัดหรอกนะ แล้วก็ยังรอดมาจนถึงป่านนี้อีกนะ เร็ว รีบไปกิลด์กันเลยตอนนี้ โห อย่างกับหน่วยงานราชการเลยแฮะ ก็คล้ายกันนั่นแหละ เหมือนจะรู้เรื่องเยอะเลยนี่ เอลม่าเป็นทหารรับจ้างมานานขนาดไหนกันแล้วล่ะ ห้าปีแล้วน่ะ ตัวจี๊ดเลยแหละ ตอนนี้ก็อายุห้าสิบสามแล้วล่ะ ตั้งแต่ละอ่อนเลยสินะ อ่อนวัยจังนะ ก็แค่ฮิวแมนมีอายุขัยสั้นเท่านั้นแหละ พวกฉันน่ะอยู่ได้ถึงห้าร้อยปีเลยแน่ เอ๋ แล้วทำอะไรมาจนถึงสี่สิบแปดล่ะ ไม่เกี่ยวกันซะหน่อย ยังไงซะก็ช่างมัน สอนเรื่องอดีตของทหารรับจ้างน่ะมันเสียมารยาทนะ เอ่อ อย่างนี้นี่เอง คงจะมีสถานการณ์แย่ๆอยู่เยอะเลยสินะ เข้าใจได้ง่ายๆเลย ง่าย อ๋อ มีอะไร เด็กใหม่น่ะ ดูเหมือนว่าจะเป็นทหารรับจ้าง ทั้งๆที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนกับกิลด์แหละ ฮะ ไม่มีใบใบอนุญาตงั้นเหรอ เฮ้อ ยังไงก็ช่าง ส่งชื่อยานกับไอดีมา ครับ ปุ๊ปุ๊ กลัวงั้นเหรอจ๊ะ หนวกหูน่า ตลกจุง ฮึ นี่มันอะไร เป็นยานที่ไม่เคยเห็นเลยแฮะ บันทึกส่วนมากก็แทบไม่มี บันทึกเทียบท่าก็ไม่มีเลยไม่ใช่เหรอ <laughs> ดูเหมือนว่าจะเกิดอุบัติเหตุระหว่างไฮเปอร์ไดรฟ์ข้อมูลเลยเสียหาย แถมความจำของผมก่อนหน้านี้ก็คลุมเครือด้วยแหละครับ ช่างมันเถอะ การไม่สอนเรื่องอดีตเป็นมารยาทของทหารรับจ้างแล้วนะ <sighs> ปากหลวงจริงนะ แต่ก็ช่วยได้เยอะเลย เอาละเตรียมตัวลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยที่เหลือก็คือการทดสอบ แม้จะต้องมอบหมายงานให้แต่ก็ยังไม่รู้ถึงความสามารถของนายละนะ เป็นเครื่องจำลองสำหรับฝึกฝีมือนะ น่าจะมีอันที่ใกล้เคียงกับยานของนายอยู่ เลือกเลย โอ้ ยังไงก็เถอะตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว เป็นอะไรของเธอน่ะ เปล่า ก็แค่เห็นน้องใหม่คุงอับอายไม่ใช่สิ อยากเห็นความองอาจเท่านั้นเอง แหม ฝีมือของน้องใหม่คุงจะเป็นยังไงบ้างนะ งั้นเหรอครับ ผ่านแล้ว โอ้ ใช้ได้เลยนะนั่น แต่ว่าไงทำหน้าปั้นยากนั้นน่ะ ตอนแรกน่ะฉันใช้โปรแกรมทดลองฝีมือสำหรับมือใหม่ แล้วก็ให้เลเวลค่อยๆเพิ่มเรื่อยๆ เออ ถึงจะไม่ได้รู้สึกเท่าไหร่ก็เถอะ แต่ตอนท้ายเหมือนจะท้าทายอยู่นิดหน่อยละมั้ง ตอนท้ายน่ะเป็นโปรแกรมเลื่อนขั้นของโกเลยนะ โก ทหารรับจ้างน่ะมีระบบแรงค์อยู่ โอ้ บรอนซ์ ซิลเวอร์ โกลด์ แพลทินัม ก็เป็นของไว้ใช้แสดงความสามารถในการต่อสู้ของทหารรับจ้างอย่างตรงไปตรงมาล่ะนะ โอ้ อย่างนี้นี่เอง แต่ว่าจู่ๆให้นายไปโกลทันทีเลยมันก็ไม่ได้ เข้าใจ เพราะยังไม่มีผลงาน เข้าใจน่ะ สำหรับตอนนี้นายเลยอยู่แค่บรอนซ์ และจะเลื่อนตอนไหนก็ได้ตามผลงาน เข้าใจนะ อืม ว่าแต่ถึงจะให้โกลเลยก็ต้องขอผ่านละนะ เพราะความสนุกของการไต่แรงค์มันจะหายไปละนะ เออ งั้นเหรอ แล้วก็สงสัยมาตั้งแต่เมื่อกี้แล้วน่ะ ทำไมถึงได้อารมณ์บ่จอยขนาดนั้นล่ะ คนคนนั้น เลเวอร์ฉันห้าปีเลยนะ ถึงจะซิลเวอร์น่ะ เอ๊ะ อ่า นี่คงเป็นเรื่องน่ารำคาญสินะ จะว่าไปแล้วเราอยากจะเติมเสบียงนี่นา แต่ไม่คุ้นเคยกับอาณานิคมนี้เลย ถ้าเกิดรุ่นพี่ที่ใจดีๆบอกร้านดีๆให้ คงจะช่วยได้มากเลยนะ ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ช่วยไม่ได้งั้นสินะ น้องใหม่ที่น่าสงสารไม่รู้สี่หรือแปด จำเป็นต้องพึ่งพารุ่นพี่ เป็นเลิศจริงๆนั่นแหละนะ จะพาไปแนะนำร้านให้ ตามมาเลย โคตรง่าย แล้วอยากได้อะไรงั้นเหรอ อืม มีอะไรแนะนำบ้างไหม ถ้ามีอุปกรณ์แล้วงั้นก็เป็นพวกตลับอาหารไหมล่ะ ถ้างบพอก็จะมีพวกเนื้อเทียมอยู่ด้วย เนื้อเทียม กับผักปกติล่ะ หา ไอ้ของแบบนั้นมีแต่คนรวยเท่านั้นเนี่ยที่จะกินกันได้ ที่นี่ไม่มีหรอกนะ เป็นของแบบนี้เองสินะ ประสิทธิภาพของปศุสัตว์ในอาณานิคมแย่งั้นสินะ อืม นี่ไม่มีน้ำอัดลมงั้นเหรอ น้ำอัดลมอะไรกันล่ะน่ะ เอ๊ะ ไม่มีสิ เอ๊ะ ไม่สิ พวกโคล่า ไม่ก็โซดาที่เป็นฟองๆไงล่ะ ทั้งที่มีน้ำผลไม้แท้ๆ แต่ดันไม่มีน้ำอัดลมอะนะ ไม่เห็นเคยได้ยินเลยนะ อะ เอ๊ะ อะไรกัน เจ้า ตายไปแล้ว หา ไม่จริงน่า ไอ้การที่ไม่มีน้ำอัดลมที่กาแล็กซี่นี้เนี่ย ไม่สิ เดี๋ยวก่อน รู้สึกว่ากินน้ำอัดลมในยานอวกาศไม่ได้หรือเปล่า เพราะไร้แรงโน้มถ่วงงั้นเหรอ เพราะปัญหาเรื่องแรงดัน ถ้างั้นแล้วทำไมแม้แต่อาณานิคมถึงได้ไม่เคยเห็นเลยนะ ไม่เข้าใจ เอ่อ อะไรเหรอ เดี๋ยวสิ หัวเราเดาอะไรไม่ออกเลย เอ๊ะ ไม่สิ ดาวเคราะห์ ถ้าเป็นบนดาวเคราะห์ก็น่าจะกินได้หรือเปล่า ถ้าตามอยู่อาศัยบนดาวเคราะห์ก็ก็น่าจะมีความเป็นไปได้ที่จะกระจายสินค้าได้ตามปกติ เดี๋ยวสิ เป็นอะไรไปล่ะเนี่ย ไหวหรือเปล่า ฉัน ฉันจะซื้อบ้านเดี่ยวพร้อมสวนบนดาวเคราะห์ เป็นซะงั้นไปกะทันหันจังนะ แล้วนั่นน่ะใช้เป็นหลายร้อยล้านเอเนลเลยนะ พวกที่ดินและสัญชาติ อย่าตั้งเป้าหมายไว้สูงนักสิ เอาเถอะไม่เป็นไรหรอก หอเฉพาะของที่ต้องกินในทันที ขนของที่ซื้อแล้วไปที่ยานให้เนี่ยสะดวกจังนะ เพราะที่นี่บริการของลูกยานดียังไงล่ะ ได้รู้ร้านดีๆเลยใช่ไหมล่ะ ขอบคุณซะด้วยล่ะ ก็กำลังทำอยู่ เลยซื้อน้ำผลไม้ให้นั่นไงเห็นไหม ไม่นะ ทำตัวเงียบๆเป็นเด็กดีหน่อยสิ พอดูดีๆแล้วคุณภาพใช้ได้เลยไม่ใช่เหรอ รีบๆจัดกันเลยเหอะ หยุดเลยนะ อ่ะ นี่เธอจะบอกให้ทิ้งนั่นไปเลยงั้นเหรอ ผู้หญิงคนเดียวมาอยู่ในที่แบบนี้ไม่มีวุฒิก็พอได้หรอกอย่า ว่าต่อให้ช่วยออกจากที่นี่ ยังไงทางข้างหน้าก็ไม่มีทางอยู่ด้วยตัวคนเดียวได้หรอก เกิดได้ทั่วทั้งกาแล็กซี่นั่นแหละ คิดจะไปยุ่งทุกที่ที่เห็นแบบนั้นเลยหรือไง นายน่ะเป็นแค่ทหารรับจ้างไม่ใช่วีรบุรุษนะ นั่นสินะ คิดว่า เดี๋ยว จะให้พูดแบบนั้นหรือไง เฮ้อ ให้ตายสิ อาละวาดนักนะ แบบนี้ต่อยไปสักหมัดดีไหม ปิ้ว โอ้ย เจ็บเว้ย ใครวะ อืม อ่า โดนด้วยแฮะ เพราะฝึกในเกมงั้นเหรอ ไอ้เวรเอ้ย อย่ามาดูถูกกันนะเว้ย คุเอ่อ ว้าย รีบๆไปให้ว่องเลย ครั้งต่อไปไม่ใช่แค่ไม่หรอกนะเว้ย ไอ้เวรเอ้ย คือว่าแล้วเด็กคนนี้จะเอาไงต่อละ เออ เอาไงงั้นเหรอ เอ๊ะ ทำไงดีวะ